พี่ดำผมอยากจะขายรถรุ่นเนี้ยผมซื้อมาใหม่ก็ประมาณ10 กว่าปีละ เนี่ยสองเพลา ยางใหม่หมด10 เส้นเลย เนี่ย เครื่องก็ฟิตใหม่ เครื่องเปลี่ยนเป็นรุ่น P11 เนี่ยไม่มีเยอะไม่มีอะไรเพิ่งเปลี่ยนไปเลยนะ มี Pto รุ่นนี้ประมาณ ก็10 กว่าปีนะผมซื้อใหม่มาเนี่ย พี่ดำสนใจไหมราคาเท่าไหร่ แล้วก็ เป็นรุ่นไหนเนี่ย ดูนี่กี่ปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ดูกี่ปีมองไม่เห็นละ เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะว่า ประมาณเท่าไหร่พี่ดำตรงปีให้หน่อยสิ รุ่นนี้ปี ค่อยๆ ไม่แน่ใจดูไม่รู้ ว่ามันกี่ปี คราวนี้ผมซื้อใหม่มาเลย ซื้อจากพิษโลก ไม่รู้ว่าปีอะไรวะ เป็นรถรุ่น FM 2P เนี่ย มีปั๊มเป็น Pto ดำได้เลย อยากจะขาย เป็นหัวลาก สองเพลา ประมาณเท่าไหร่พี่ดำ ประมาณเท่าไหร่นะ เนี่ยไม่มีเยอะไม่มีอะไร รถวิ่งอยู่ทุกวันวิ่งทราย ประมาณนัก อาทิตย์นึงก็วิ่งแล้วเที่ยวสองเที่ยว เนี่ยสนใจเท่าไหร่นะ พี่ดำก็โทรมานะผมจะขาย ทะเบียนก็ ทะเบียน มีนา รถรุ่นไหนก็ไม่รู้นะ แค่นี้นะ